จม เธอก็ตอบกลับไปเลยนะคะว่าประกวดในน้ำเหรอทำไมต้องจม
ว่า บุ๋ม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 ไม่ใช่สิ
นี่
โอ้ฟาดเหมือนกันนะ
ก็เป็นถือว่าเป็นไหวพริบในการตอบคำถามก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอติดตามเธอในการประกวด ในเวทีต่างชาติกันก็แล้วกันนะคะและแน่นอนนะคะว่าหลังจากการประกวดเสร็จสิ้นแล้วค่ะภารกิจแรกหลังจากรับตำแหน่งของทั้ง
ครับ
5 สาวงามนะคะก็คือการไปหมุนวงล้อรางวัลค่ะนี่เตรียมตัวแล้วนะคะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะอันนี้คืองานแรกภารกิจแรกเลยนะคะของสาวๆซึ่งทีมงานเราแอบกระซิบมานะคะว่าช่วยหมุนให้มันแรงๆให้มันไปตรงกับเบอร์ที่ซื้อเอาไว้หน่อยเลขที่ซื้อเอาไว้หน่อย
อุ้ย อุ้ยจะมีเหรอ ครับ ว่า หมุนก่อนที่จะหยิบ โอ้ก็คือบ่ายนี้แล้วนะบ่าย 3นี้นะโอ้วันนี้วันที่2พอดีด้วย
ใช่วันนี้เลย เตรียมพร้อมแล้วชุดขาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเธอจะมีท่าในการหมุนที่สง่างามและหวังว่าจะไปลงล็อกกับเลขที่ทีมงานของเราได้ซื้อเอาไว้
ฮะอ่ะก็ใครอยากเป็นเศรษฐีก็รอดูกันแล้วกัน
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
<laughs> คุณด้วยเหรอ หมุนให้ออกมาตรงใจคนไทยทั้งประเทศนะลูกนะความหวังอยู่ที่พวกหนูแล้วนะคุณผู้ชมครับผมวันนี้วันหยุดหลายๆคนอาจจะมีโปรแกรม
ค่ะ